มันเป็นเรื่องราวของหมาป่าชื่อว่าหนูน้อยบวกแดง เรื่องราวเป็นอย่างนี้ในตอนจบนะมันก็โดนหมาแดกงับเกือบเรียบร้อยเป็นไงในเรื่องนี้สุดยอดปะ ฮัลโหลเมื่อกี้นี่กูเพิ่งเล่าเรื่องไปอ่ะอืมเรื่องอะไรอ่ะมันรู้เมื่อกี้เล่าเหรอ
FiFine รุ่น AM6 สุดยอดแห่งไมโครโฟนซื้อเลย
ซ้าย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 
มันไม่มีทางซ้าย
ฮะ
มันไม่มีทางซ้าย
อ่ะ
มัน หัวเอ้ยอยู่ว่ามันไม่มีทางซ้ายมันจะใส่กูปะเนี่ยโอ้โหอธิบาย บอกว่ามันไม่มีทางซ้ายเพื่อนมันไม่ได้ทางขวาเนี่ยเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ โอเค โอเคโอเค
เออ
ชัดแจ๋วชัดแจ๋วไปต่อไปต่อไปต่อ
ว่าอะไรเปิดเสียงจะดังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
FiFine รุ่น AM6 สุดยอดแห่งไมโครโฟนซื้อเลย
กูขับรถอยู่แป๊บนึง ขับรถอยู่
เฮ้ย
กูขับไม่ได้เรื่องไงโทษที
โอ้ไม่ได้เรื่องเหรอเพิ่งรู้เหรอมึงเพิ่งรู้ใช่ไหมว่ามึงขับไปได้เรื่องอ่ะเฮ้ยมึงเพิ่งรู้ใช่ไหมมึงมันกา กูไม่ได้ยิน Let's go
FiFine รุ่น AM6 สุดยอดแห่งไมโครโฟนซื้อ
นี่คือ S A S M R อ่ะ เสียงลมแล้วกูจะแก้ยังไงวะ ไม่มีเสียงลมแล้วครับ <laughs> Let's go
ไมโครโฟน FiFine AM6 สุดยอดแห่งไมโครโฟนซื้อเลย
<laughs> มีสีแดงด้วยเวย
FiFine รุ่น AM6 สีสันเป็นล้านซื้อเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีรับเข้าสู่
เสียงมึงดังอ่ะ
โอ้เสียงดังไปอ่ะ
เออเสียงมึงดังที่ผายเลย
ดีขึ้นยัง
โอเคดีขึ้นแล้ว
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ
FiFine รุ่น AM6 สุดยอดแห่งไมโครโฟน
Bye now.
สวัสดีครับและนี่คือพอดแคสต์รายการเรื่องผีครับสวัสดีครับคุณเจมส์สวัสดีครับผมชื่อเจมส์นะครับขอบคุณคุณ Robiky ที่พาผมมาพอดแคสต์ในครั้งนี้นะครับผมรู้ไปแล้วว่าเราพูดเรื่องอะไรครับคุณ Robiky ครับคุณสบายดีไหมครับวันนี้อ่า ปิดรายการนี่
FiFine รุ่น AM6 สุดยอดแห่งไมโครโฟน
ไป now สวัสดีครับผม Robiky นะครับวันนี้จะมาใช้ไมโครโฟนตัวนี้แหละซึ่งเขาบอกว่าให้เล่นเกมอะไรก็ได้เราทดสอบดูว่าดีหรือเปล่าซึ่งอ่ามา no big deal ครับวันนี้เรามากับเพื่อนผมครับอะตอมอะโล เอ้ยวันนี้เราจะเล่น เกม No Big Deal นะครับเดี๋ยวผมมาแต่งเป็นตัวละคร
Damn, nobody wants to be in Half-Well. Okay.
คล้ายๆจิวในเรื่อง Pulp Fiction ไม่รู้ว่าจะไม่กัน
Or oh,
เสียงเป็นไงแต่เขาบอกว่า
bro, no, we're gonna be alone.
เสียงเป็นประมาณนี้
Just the three of us.
Hello my name is Jackson
Half well.
a businessman
Yay, not
แต่ตอนนี้ออกจากห้องที่นี่ก่อนนะฮะเสียงดังชิบเป่งเลยมันต้องเข้าใจมากครับเกมนี้เล่นยังไงครับคุณดูแค่ว่าไมโครโฟนวันนี้เป็นไงหรือเปล่าแค่นี้ก็พอแต่ว่าเกมนี้ผมเอาลงช่องแน่ๆครับบอกเลยเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากใน
three people.
Roblox คอนเซ็ปต์เกมสุดยอดมากผมชอบเลยสร้างสรรค์ดี Hello my name is Mister Jackson you can call me Jackson น้องอะตอมนะครับนี่น้องอะตอมน้องอะตอมนี่ผมมาโฟแล้วเป็นคนผิวสีเหมือนกันผม
จริงครับ จริงครับ
ผมผมว่าเป็นผิวสีนะเดี๋ยวซื้อปืนก่อนนะนี่เราซื้อฮัตบอลนะฮะดีเกิลลอง
เอ็มหนึ่งเก้าไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันเหมือน เอ็ม หนึ่งเก้าไม่ใช่เหรอ
หรือเก้ามมเปล่าไม่น่าใช่
ก็อาจจะ
Hey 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 can you trust them Can you trust them They're calling another company Can you trust them We make good deal okay If you say so I trust you okay
คริสเตียโนโรนัลโด
อ่าสู้คริสเตียโนโรนัลโดสู้ You drive I don't know where Mister Atom sit with me
Yes โอเค
Let's go Hey hey sit down Mister Atom Okay go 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 Where are we going Mm, Okay steak house Okay clear มาเป็นเกมสไตล์ดีลงานแบบมาเฟียนะไม่ใช่มาเฟียมาเป็นแบบพวกปัญหาธุรกิจ
เออ
financial อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบพวกบริษัทมาดีลงานกันอะไรเงี้ยเออของผิดกฎหมายเงินอะไรอย่างเงี้ยเออว่าไปนะครับสไตล์มาเฟียคล้ายๆมาเฟีย
มาเฟียเหรอพี่
ใช่ครับผมเอ้ยคนไทยปะเนี่ยเอ้ยสุดยอดเลย
พี่
สุดยอดสุดยอดโอ้นี่พี่กำลังอัดคลิปเลยนะไม่มีอะไรหรอกพี่อัดคลิปสปอนเซอร์อ่ะเขาบอกให้เล่นเกมสักเกมหนึ่งเลยเล่นเกมนี้เลยเออไม่ต้องห่วงเราไปเตรียมตัวก่อนไป
ยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลยเล่นไงเนี่ย
อ๋อเป็นเกมดีลงานนะ
Let me see the money first. Let me see the money first. Hey, put down the gun.
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
You don't need the gun.
มิสเตอร์ตอม
See money. None is counterfeit, right?
You you come with me
Counterfeit. It's gonna go left. Okay. What's up with
เป็นไงเป็นเป็นไงบ้างวะ
Okay, we'll give you the product. We'll give you the product. It's all legit. It's all legit. Pick it up first.
Hello
Uh, nice doing business.
my name is Mister Jackson. Good to see you. I am a Jamaican businessman.
Good to see you, my friend.
You can deal and clean.
Yeah.
See you tomorrow.
Well, we already did the bit. We did the business. It was good doing business with y'all.
You are you you are good business and you are already handsome.
Thank you, my friend. I like your afro.
Let's go.
I like your hairstyle.
I love your hair too. Your hair like a bird nest. I love it.
โอเคกูผมด่าไปว่าผมมันเหมือนกับรังนกนะมันบอกว่าผมมันเท่
<laughs>
Let's go let's go เยอะเยอะทีนี้นะครับคือว่าเกมเนี้ยมันมีอยู่สามองค์กรนะครับทีนี้มันเราดีลกับองค์กรหนึ่งแล้วอีกองค์กรหนึ่งแม่งจะทำอะไรบ้าๆบอๆเช่นมายิงเราขโมยเงินเราไปหรือว่าไปยิงกลุ่มนู้นแทนนะฮะไม่รู้แต่ยังก็ตามครับต้องโฟกัสเอาไว้นะฮะเออใช่ไหมครับพี่โดนพี่สกินเฮดโอ้โหพี่
มิสกัสไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับอ่ะ Mister Atom we have to deal
Yes
we have to be careful
I know. Hey Jackson,
Yes.
look at this. This is a coffee cup guy. Uh, um,
Oh, a coffee. No, no, no. I am not hungry.
uh, double A, I shoot them.
Can you two protect the project? I can go get. Hold on. You hear gunshot? I hear gunshot from the Alamon. Mister Atom,
Yes,
can you go with me?
sure.
So what to protect project? Okay. Mister Atom.
Yes.
Come on, let's just go. It, it's not too long. Trust me. Trust me, not, not too long. Okay, you go. You can stay, okay. พี่
เอ่ออืมโอ้ย
อ๋อมันยิงกัน
ขวาเหมือนเหมือนตรงอาโลฮาวะ
เตรียมตัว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 
เออ อ่าไม่กล้าเปิดไมค์ในเกมเพราะมันไม่ช็อตน่ะ
เฮ้ย
เอ้ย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  please wait wait
โอเค done die one let's go what happened
yeah อ่าเกิดข้างไหนวะเออ
I hear shooting มีคนยิงกันนะครับจากไหนก็ไม่รู้
ตะกี้มันตะกี้ไม่เห็นกระจกเอ่อกระจกแตกไหมฮะอ้าว
I see how well one guy I shoot him dead.
yeah
Hey.
Please, it's an obvious mistake, Roblox.
โอ้ย เวลเวล
It's an ob- Hey, don't.
Oh,
Don't.
I die.
Don't. Please don't.
Kill him, Mister Tom. Let's go, let's go. Kill them.
Oh shoot!
Oh, heck nah. Yo, help me out here. Help me out here.
Oh no,
Hey, good shots, good shots, good shots.
we dead.
Alright, we lost one, we lost one.
Um, I don't know if.
There's one Bergman left.
I'm sorry. I, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, Mister Casper.
There's one Bergman left.
I'm sorry. I'm sorry.
FiFine รุ่น AM6 สุดยอดแห่งไมโครโฟน
ซื้อเลย